สวัสดีค่ะทุกคน Anndeartv ค่ะ วันนี้เราก็จะไปอาบน้ำให้น้องปุ๊กลุกนั่นเองค่ะ ก็คือหมานั่นแหละค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปเป่าขนให้น้องปุ๊กลุกก่อนนะคะ วุ่นวายมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ